แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาลุ้นของขวัญส่งท้ายปลายปีกันนะคะ สำหรับการแจกเงินหมื่นเฟสที่สอง สำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไม่เกิน สิบ ไร่ และเงินช่วยเหลือสำหรับผู้ประสบอุทกภัยนะคะ เป็นวาระที่เตรียมชงเข้าครม.สัญจรที่เชียงใหม่ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ สำหรับการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เตรียมเห็นชอบช่วยชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ จ่อขออนุมัติงบกลางเยียวยาน้ำท่วม ส่วนคลังเตรียมเสนอนโยบายแจกเงินดิจิทัลเฟสที่สอง ให้กับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป วันนี้นะคะ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน มีความคืบหน้าล่าสุดสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ หรือครม.สัญจรครั้งแรกของรัฐบาล นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ นอกเหนือจากวาระคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบค มีมติเห็นชอบเงินช่วยชาวนาช่วยค่าเก็บเกี่ยวและปัจจัยการผลิตข้าวเป็นเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ สิบ ไร่ หรือไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ วงเงินงบประมาณ สามจุดแปด หมื่นล้านบาทแล้วนะคะ รวมถึงวาระศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มหรือสปช.เตรียมเสนอขออนุมัติงบกลางเพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ บริหารจัดการน้ำ เตรียมความพร้อมโครงการและฟื้นฟูโครงการที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยจำนวน ห้าร้อยหกสิบสี่ ราย วงเงิน สองจุดเก้า พันล้านบาท วาระสำคัญที่จะเข้าสู่การพิจารณากระทรวงการคลังเตรียมเสนอขอความเห็นชอบนโยบายรัฐบาลเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการแจกเงินดิจิทัลเฟสที่สองให้กับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจำนวน สามถึงสี่ ล้านคนซึ่งวางไว้ซึ่งได้กำหนดไว้ว่าจะสามารถให้ใช้จ่ายได้ก่อนช่วงเทศกาลตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ นี่คือวาระเด่นๆที่จะนำเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด